สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Toyota All New Altis กันนะครับ ไฟหน้าและกระจังหน้าปรับโฉมใหม่นะครับ คันนี้จะเป็น Altis GR Sport นะครับ มาพร้อมกับกระจกด้านข้างสีดำนะ ไฟท้ายและด้านหลังหล่อๆอย่างนี้เลย ต่อมานะครับก็มาดูภายในกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มที่เบาะนะครับ จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ ตัวเบาะนะครับก็จะปรับเอนนอนได้ประมาณนี้เลยสำหรับฝั่งผู้โดยสารก็มีเหมือนกันนะครับ ปรับแบบไฟฟ้านะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นที่ด้านหลังนะครับ ให้นั่งสบายยิ่งขึ้นนะครับ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้เลย การไฟนะครับก็จะมีแบบเปิดออโต้ด้วย ฝั่งปัดน้ำฝนนะครับก็จะสามารถตั้งเวลาได้ด้วยนะครับ เป็นพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ปุ่มโฮนะครับ รถคันนี้ให้มาครบจริงๆ ได้กระจกตัดแสงเข้ามาด้วย หน้าจอเป็นแบบ TFT นะครับ มาดูส่วนด้านหลังกันต่อเลย ส่วนด้านหลังก็จะมีที่พักแขนแล้วที่วางแก้วให้ 2 จุดนะครับ มี USB Type C ให้ 2 จุดนะครับ แล้วก็แอร์ด้านหลังนะครับ ปรับทิศทางและความแรงได้นะครับ เพื่อนๆชอบ All New Altis กันไหมครับ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ หรือสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่โตโยต้าหน้าเบญจมะนะครับ